รุ่นพี่ เจอจนได้สินะ
โถไม่นะ ทำไม มันไม่รักษาแผลของพี่เลยล่ะ
มันสายเกินไปแล้ว จีฮยอน กูน่ะ ทำเรื่องแย่ๆลงไปแล้วล่ะ <laughs> น่าตลกชะมัด <laughs> เป็นตัวกูเองแท้ๆ ตัวกูเองแท้ๆ ที่เป็นคนทำ แต่กลับ ไม่รู้สึกตัวอะไรเลย รู้อีกที ก็ตายหมดแล้ว
ไม่ เรายังแก้ไขได้ พี่คิมโยฮัน ผมจะพยายามช่วยพี่ต่อจากนี้เอง แต่สักวันหนึ่ง ผมจะพาพี่กลับบ้านให้ได้
จะบอกว่าคุกนี้ มันโหดร้าย ก็ไม่ถูกต้อง สิ่งที่โหดร้ายจริงๆ ก็คือโลกใบนี้ มันสร้างขึ้นมาให้เรามีชีวิต และเมื่อถึงเวลา มันก็ส่งบางอย่างมากำจัดเรา หรืออาจเป็นเพราะพวกเราเอง พวกมนุษย์โง่ๆที่สร้างปีศาจขึ้นมา ตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้วจีฮยอน มันเกิดขึ้นกับตัวกู เกิดขึ้นกับตัวมึง และ กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคน สำหรับกูนะเว้ย ที่คุกแม่ง ดีที่สุดแล้วล่ะ มันเปรียบเสมือนบ้านหลังสุดท้าย ที่กูมี โลกข้างนอก โคตรน่ารังเกียจ อย่างน้อย ในคุกนรกแห่งนี้ก็เปลี่ยนจากคนอ่อนแอ ให้เป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุด รุ่นกู จบไปแล้ว ต่อไป คือรุ่นพวกมึง
แต่ว่า รุ่นพี่ครับ อยู่ต่อเถอะนะ แน่จริงก็อยู่สิครับ ช่วยอยู่กับผมที จะด่าอะไรก็ได้ มีแต่รุ่นพี่เท่านั้นที่รู้ ทุกคำพูด มันเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เพราะพี่รู้ว่าเคยผ่านอะไรมา พี่ถึงได้มาบอกผมไง เพราะฉะนั้นยังมีอะไรอีกมากมาย ที่พี่ต้องกลับมาบอกผมนะ กลับมาให้ผมกอดทีเถอะ
<laughs> จีฮยอน ขอบคุณนะ แต่ฉันน่ะ พอแล้วล่ะ กับโลกแห่งนี้ เหนื่อยแล้ว ฉันเหนื่อยแล้วล่ะ
หมายความว่ายังไง รุ่นพี่คิดจะทำอะไร
จีฮยอน ทำในสิ่งที่ควรทำเถอะนะ ตอนนี้ ตัวฉันเป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาแล้ว และฉันไม่อยากทำร้ายใครอีกแล้ว เข้าใจฉันทีนะ ได้โปรด จีฮยอน ตอนนี้ฉันมีแค่นายแล้วที่ทำได้นะ ขอร้อง หยิบปืนขึ้นมา ชี้มาที่ฉัน
ผมขอโทษ ผมขอโทษ มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้
บางที ชีวิตคนเรา ก็ไม่มีทางเลือกอื่นหรอก จีฮยอน เพราะบางครั้ง มันกำหนดให้เราแค่เส้นทางเดียว
โถ่เอ้ย
ลงมือซะ ขอบคุณนะ จีฮยอน
Songs of night with no true choice. They weave their tune in hollow skies, a melody where silence lies.
ทุกอย่างนี้ผมอยากให้มันเป็นเพียงแค่ความฝัน เพราะตื่นมาจะได้ไม่ต้องรู้สึกเจ็บปวด แต่ก็นะ นี่แหละโลกแห่งความเป็นจริง มันเกิดขึ้นแล้ว ก็ต้องยอมรับว่ามันเกิดขึ้น ย้อนเวลาแก้ไขไม่ได้ ไม่ว่าจะเคยทำผิดพลาดอะไร ไม่ว่าจะรักมากแค่ไหน ถ้ามันเกิดขึ้นไปแล้ว ก็ย้อนกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้เลย ต้องยอมรับความเป็นจริง แม้มันจะยากนัก ทั้งเจ็บ ทั้งทรมาน บางคนบอกเดี๋ยวมันก็หายไปตามกาลเวลา แต่ความเจ็บปวดสำหรับบางคน มันกลายเป็นความทรงจำหลักของชีวิตไปซะแล้ว ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้น มันเริ่มมาจากจุดเริ่มต้น และทุกเรื่องก็มักจะมีจุดจบ เมื่อหนึ่งอย่างจบลง ก็จะมีสิ่งใหม่เข้ามาแทน ไม่รู้ว่ารุ่นพี่นั้นผ่านอะไรมา แต่ตอนนี้ตัวผมกำลังเดินทางเส้นทางเดียวกัน ใกล้แล้วที่จะเข้าเนื้อหาเกี่ยวกับ เอส ซี พี และผมจะแตกต่าง ผมชื่อ จีฮยอน